ค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะแกมกลับมาอีกแล้ว วันนี้แกมจะไม่ได้มาอยู่หน้ากล้องเนอะวันนี้แกมก็จะมาทำ makeup collection นั่นเอง ปกตินะคะแกมก็ชอบดูพวก makeup collection อยู่แล้วนะคะ คือดูกรุของคนอื่นนะคะ ว่าคนอื่นเขาแบบจัดเรียงเครื่องสำอางอะไร แล้วก็มีเครื่องสำอางอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ วันนี้แกมก็เลยคิดว่าแกมจะมาทำบ้าง ไปเริ่มกันเลยจ้า อย่างแรกนะคะ ที่ทุกคนเห็นกล่องอันนี้นะคะ กล่องอันนี้จะมาจากHome Pro นะคะ จะเป็นแบบกล่องอันนี้จะถูกมาก แต่ส่วนอันนี้นะคะก็จะมาจากมูจินะคะ คือ เขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นร้านขาย มันเป็นร้านญี่ปุ่นนะคะ ที่ขายพวกของแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ส่วนชั้นอันนี้นะคะ ก็จะมาจากร้าน 60 บาทนะคะ พวกไดซงไดโซนะคะ ส่วนแก้วอันนี้ก็จะมาจากแบบซื้อแบบ เหมือนแบบในห้างแล้วก็มีแก้วขายอะไรเงี้ยค่ะ ก็ซื้อมา ส่วนอันนี้ก็มาจากมูจิเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากขวาไปซ้ายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูในตู้เสื้อผ้าแกมอันนั้นนะคะ ก็จะมีกล่องอีก2กล่องนะคะ อันนี้ก็คือบริเวณที่แกมวางพาเลตนะคะ ก็จะมีพวกทาร์ตบัตทาร์ตก็จะอยู่ข้างล่างอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่ใส่ของจิปาถะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบของที่ใส่พวกปากกานะคะ ก็อันนี้ก็จะมีแบบ Maybelline แบบเมคอัพรีมูเวอร์ที่วางไว้นะคะ แล้วก็น้ำยาหยอดตาเนาะ แล้วก็มีน้ำหอมที่น้องแกมให้มานะคะ ก็ยังไม่ได้ใช้ก็วางไว้ก่อน แล้วก็มี Urban Decay นะคะ อันนี้น่าจะดู Review กันไปแล้วเนอะแล้วก็ Mia Mia Palette ข้างในก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เนอะ แล้วก็มีพวก palette อย่างอื่นอีกนะคะ ก็จะมี อันนี้เป็น palette ของ Laura Mercier นะคะ Artist Palette นะคะ อันนี้นะคะ It's Judy Time นะคะ ซื้อมาได้สักพักแล้วตั้งแต่ตอนที่เขาออกแล้วนะคะ Lila Palette นะคะ ที่น้องแกมซื้อมาให้จาก US นะคะ ข้างในก็จะเป็นนี้ Palette Perfect Ten นะคะ ที่แกมเพิ่งทำ Review ไปไปดูกันได้นะจ๊ะเดี๋ยวแกมลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง ก็ข้างในก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะ ไม่มีอะไรมาก ของ Benefit ก็เป็นการรวมตัวกันของ Rush เพิ่งทำ Review ไปเหมือนกัน ไปดูกันได้นะจ๊ะ ส่วน Tarte อันนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ ตอนแรกเขาก็จะเป็นแบบ palette ที่แบบมีหลาย ๆ อัน อันนี้แกมแยกเขาออกมานะคะ ก็จะแบบ แกม depot เขาออกมาทั้งหมดเลย ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นพวก อายแชโดว์ของ มี MAC นะคะ มี MAC Extra Dimension นะคะ แล้วก็เป็น MAC ที่แบบ collection ปกติ อันนี้นะคะของ Estee Lauder ซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ อันนี้แต่ว่าสีสวย แล้วก็เรียงกลับไปที่เดิมนะคะ <laughs> ก็มันก็จะไม่ได้เรียงแบบตามเดิมหรอกนะ มันแค่แบบอยู่ๆด้วยกันนะคะ อ่ะต่อไปมาด้านนี้บ้างนะคะ เราจะมาเริ่มจากข้างบนก่อนนะคะ แล้วก็ลงไปข้างล่างเนาะ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีพวกอะไรอะ พวก MAC BB Cream Prep and Prime นะคะ อันนี้เป็นของน้องแกมเนาะใช้กับน้อง แล้วก็มี Laura Mercier เอ้ยไม่ใช่ Laura Mercier Urban Decay All Nighter นะคะ Makeup Setting Spray ส่วนด้านนี้นะคะก็จะมีแบบคอนซีลเลอร์นะคะ ที่แกมแบบใช้ลองๆอยู่นะคะ ช่วงนี้ ด้านหลังอันนี้นะคะ ก็จะมีกล่องอีกกล่องหนึ่งคือเป็นกล่องที่เป็นของที่แบบแกมไม่ค่อยได้ใช้นะคะ พวกนี้ อันนี้นะคะเป็นกล่องที่ใส่ แบบแปรงที่มากับพวกพาเลตที่แกมได้มานะคะ เขาก็จะกลับไปอยู่ที่เดิม แล้วก็มีอันนี้นะคะที่แบบเป็นแปรง มีอันนี้เป็นแปรงทั้งหมดนะคะ แล้วก็อันนี้พวกมาสคาร่าพวกอายแชโดว์ base แล้วก็พวกที่เขียนคิ้วนะคะเดี๋ยวแกมเอาลงมาให้ดูเนาะนี่จำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไร Essential อะไรสักอย่างที่แบบน้องแกมซื้อให้มาจากอเมริกานะคะ ซึ่งใช้ดีมาก แล้วก็อันนี้ก็จะซื้อมาจากแบบ พวกแปรงแบบพวกในห้างอะค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยมีแบรนด์หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งกันจำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้พวกนี้ก็จะเป็นแบบ Forever 21 นะคะ ที่แบบได้มา ซื้อมาเป็นชุดๆนะคะ แล้วก็มี พวก Sephora นะคะ ที่แบบเป็นชุดๆเหมือนกัน เดี๋ยววางไว้ก่อน ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกมาสคาร่านะคะ มาสคาร่า แล้วก็อันนี้มีแปรงหลงมาไปใส่อันนู้นนะคะ <laughs> แล้วก็มีพวกแบบ eyeshadow base พวก eyeliner ของ Intuit นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เขียนคิ้ว แล้วก็ eyeliner นะคะของเคส แล้วก็ ไม่มีอะไรนะคะ อันนี้ eyeliner ของ Stila แล้วก็ Marc Jacobs ค่ะ อันนี้ก็จะไม่มีอะไร อันนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องประดับที่ยังมีนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นงาน sample ของแกมนะคะ ซึ่งแกมก็จะมีพวกแบบข้างในก็จะเป็นแบบ Urban Decay ที่ซื้อมาก็ยังไม่ได้ใช้นะคะ Primer Potion มั้ง แล้วก็มีแบบรองพื้นของ Estee Lauder อันนี้ก็จะเป็นแบบของ Estee Lauder หมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น sample ของ Benefit นะคะ ซึ่งก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนกัน มี Smashbox Laura Mercier นะคะ อันนี้ก็ เป็นครีมที่ได้มาจาก Chanel นะคะ แล้วก็มีแบบ Eye Primer ครีมกันแดด แล้วก็มีลิปนะคะ มีลิป แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบงานอายไลเนอร์ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ว่า ซื้อมาแล้วก็สต็อกเก็บไว้ยังไม่ได้ใช้นะคะ ชั้นต่อไปก็จะเป็นแบบพวก sample อีกเหมือนกันนะคะ ก็จะมีทั้งแบบ ใช้สำหรับหน้านะคะสำหรับตัว อันนี้ก็จะเป็นแบบของที่ยำสต็อกเก็บไว้นะคะ ที่ยำเพิ่งแบบทำ haul ไป อันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเก็บพวกรองพื้นของแกมทั้งหมดนะคะ รองพื้นก็จะมีแบบพวก Maybelline อันเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Maybelline Loose Powder ที่ว่าเอ้ย Mineral Powder นะคะ ซึ่งสีมันเข้มไปเพราะว่าน้องแกมซื้อมาผิดสีนะคะ ก็เลยใช้เป็น bronzer แทนนะคะ อันนี้ซื้อมาจาก US นะคะ แล้วก็มี Laura Mercier Ben Nye นะคะ ซึ่งซื้อมายังไม่ได้ใช้เลยเพราะว่ามันน่าจะเหลืองเหมือนกัน แล้วก็อันนี้นะคะ Clear Smooth แล้วก็มีEstee Lauder นะคะ ที่ว่าเพิ่งได้มาใหม่ แล้วก็มีแป้ง Bobbi Brown นะคะ ที่เพิ่งได้ใช้นะคะ แล้วก็รัก love มากว่าจะไปซื้ออีกนะคะ ก็จะเป็นแบบ ออกมาแบบเป็นแป้งเซตธรรมดานะคะ ฮิตแพนแล้ว อันนี้คือแบบน้องแกมเขาใช้กำลังจะหมดแล้วกันแบบเขาให้แกมมาแล้วแกมลองใช้ดูมันใช้ดีมากนะคะ เดี๋ยวแกมจะค่อยแบบ ค่อยเอาไปพูดแล้วกัน เดี๋ยวรอซื้ออันใหม่ก่อน แล้วก็ยังมีแบบ MAC นะคะ Studio Fix แกมได้ทำ Review วันนี้ไปแล้วนะคะ แล้วก็มี Rimmel Stay Matte นะคะ แล้วก็มีอันนี้ยังไม่ได้ใช้เลย อันนี้เป็น Maybelline นะคะ ข้างในซื้อมาแบบ ข้างในก็จะเป็นแบบเป็นแป้งอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีแบบ รองพื้นที่แบบเป็นเนื้อ liquid นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Rimmel Stay Matte ซึ่งใช้แล้วชอบนะคะ แต่ว่า มันแกมยังไม่ได้เอาไปพูดถึงในคลิปนะคะ แต่ว่าแกมชอบมากเลยนะ ใช้แบบ2รอบ แล้วก็มี Mistine BB Cream นะคะ แล้วก็มีก็จะเป็น Hourglass Immaculate Liquid Powder นะคะ แล้วก็มี Chanel ที่แบบทำ Review ไปแล้ว แล้วก็มีแบบอันนี้ก็จะเป็นRevlon แล้วก็ Maybelline Dream Fresh BB นะคะ ซึ่งชอบเหมือนกัน อ่ะ ไปด้านนี้กันบ้างนะคะ ชั้นบนนะคะจะเป็นของที่แกมแบบพยายามที่จะเอาของมาใส่เป็นของที่แกมอยากใช้นะคะ แล้วก็พยายามที่จะใช้ให้หมดนะคะ นี่ก็คืออันแรกนะคะ ก็จะไม่มีอะไรก็จะมีแบบ The Balm in Stain Illamasqua Cream Blush Chanel นะคะ Illusion Trombe แล้วก็แบบอันนี้เป็น base นะคะ สีชมพูอ่อนๆ แล้วก็มีแบบ คอนซีลเลอร์นะคะ มี อันนี้ก็จะเป็นอายไลเนอร์นะคะของ Revlon Color Stay นะคะ แล้วก็มี แบบ ที่เขียน เอ้ย base นะคะ อันนี้ก็จะเป็น base 3อันของ Bobbi Brown แล้วก็ของ Eyeko นะคะ ส่วนชั้นที่2นะคะ ก็จะไม่มีอะไรมากก็จะมีแบบ แค่ L'Oreal เป็นแป้งนะคะ เป็นอันนี้เป็น Maybelline ที่พยายามจะใช้ ให้หมด เพราะว่ามันแบบมันค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อแบบ shimmer แล้วกันแบบไม่ค่อยชอบนะคะ พยายามฝืนตัวเอง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ eyebrow ซึ่งไม่หมดสักทีนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Catrice นะคะ พยายามที่จะใช้หมดเหมือนกัน ไปนะคะ อันนี้นะคะดอที่3นะคะ Eyeshadow base นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ MAC สีน้ำตาลหน่อยๆนะคะ แล้วก็มีแบบ Chanel สีแดง แบบเป็น shimmer เหมือนกันนะคะ น้ำตาลแดงๆหน่อย อันนี้ก็คล้ายๆกับข้างบนเหมือนอัน Dior เมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็มี L'Oreal นะคะที่แกมได้มาจากอเมริกานะคะอีก 3 อัน ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกครีมแบบครีม base หรือว่าแบบ eyeshadow base ทั้งหมดนะคะ ชั้นนี้ ก็จะแบบแยกเป็นหมวดหมู่ไปว่าแก็บแก้มก็คือแก้มหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็น drawer ที่4 drawer ที่ 4 ก็จะไม่มีของเยอะเท่าไหร่ จะออกเป็นแบบครีม blush นะคะอันนี้จะเป็น Bourjois Bronzing Primer มี NYX มี Bourjois นะคะ มี Bobbi Brown เนอะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบพวก Eyeshadow นะคะ ทั้งหมด palette แบบที่เล็กกว่าพวกนั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวก Sleek อันนี้มีToo Faced แล้วก็มี palette ที่แบบเป็นที่ปัดแก้มนะคะของ Sleek นะคะ พวกนี้นะ น้ำตาลแบบเงินเงินประกายนะคะด้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ eyeshadow palette นะคะ ที่แบบสามารถดึงออกมาได้เนอะแต่ละอัน ของ Body Shop นะคะ เป็นอย่างนี้เนาะ อันนี้แกมได้มาตอนวันเกิดนะคะ แล้วก็มีNaked 2 นะคะ ที่ทำ Review ไปแล้วเหมือนกัน ต่อไปอันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับที่ปัดแก้มหรือว่า bronzer หรือว่าอะไรทั้งหลายแหล่นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ MAC นะคะ NARS Bobbi Brown นะคะ MAC ก็จะแบบ มีอยู่3สีนะคะ เป็นแบบสีชมพูอ่อน สีชมพู ส้ม แล้วก็สีแบบส้มกลางๆนะคะ แล้วก็มี NARS นะคะ2สี ซึ่งเป็นแบบ เละไปแล้ว packaging นะคะ NARS ที่แบบเป็นสีชมพูนะคะแล้วก็เป็นสีที่เป็นธรรมชาติขึ้นมาหน่อย Brown นะคะ แล้วก็มีThe Balm in Stain นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น sample ของ The Balm in Stain แล้วตรงกลางก็จะเป็นแบบพวกครีมนะคะ ก็จะมีแบบ3อัน มาจาก NYX Benefit แล้วก็ Majolica Majorca นะคะ แล้วก็ตรงกลางอีกเหมือนกันนะคะ ก็จะมีแบบพวก bronzer ของ Elf เนอะ bronzer ของ Elf แล้วก็ bronzer ของ Sleek นะคะ แล้วก็ Sleek มาเปิดที่ไทยแล้วตอนเนี้ย ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะมีอายแชโดว์ที่แบบหลงมาอันเดียวนั่นก็คือ Chanel นะคะ จะเป็นแบบ Bake Eyeshadow ซึ่งแบบไม่ค่อยถูกชะตาแกมเท่าไหร่ แต่ว่าแกมต้องพยายามใช้ให้หมด นี่นะคะ แล้วก็มีแบบพวกที่ปัดแก้มนะคะ ของแบบ Illamasqua มีแบบ อันนี้อะไร Tarte นะคะ Tarte อันนี้จะมาแบบเป็นคู่กันเนาะ แล้วก็มี อะไรเนี่ยCatrice นะคะ มี NYX มี Maybelline นะคะ แล้วก็ มี Clinique นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะไม่ได้มีอะไรมากก็จะมีแบบ Eye Shadow Primer นะคะ แบบ Eye Shadow Base นะคะ ของพวก Maybelline มีอยู่แบบ 4-5 อัน 4 อัน 5 อันนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นในตู้เสื้อผ้าแกมนะคะชั้นอันนี้ก็จะอยู่ในตู้เสื้อผ้าแกมนะคะ ซึ่ง2ชั้นนี้ก็ซื้อมาจาก MUJI เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะแบบไม่มีอะไรยังว่างอยู่นะคะ รอของมาใส่ และอันนี้ก็จะเป็นแบบพวกลิปสติกของแกมทั้งหมดนะคะ ลิปนะคะแกมก็จะแบบ แยกกันนะคะ ก็จะมี อันนี้ก็จะเป็นแบบของที่ค่อนข้างที่จะแบบเป็นลิปแท่งที่แบบราคาแพงขึ้นมากว่าอย่างอื่นหน่อยนะคะ ที่จริงมีเยอะกว่านี้แต่ว่าแบบทิ้งไว้บ้างแล้วบ้างแล้วก็ไปไว้ที่หอบ้างอะนะคะ ก็ไม่มีอะไรมีแบบ YSL นะคะ มี YSL เนอะแล้วก็แบบมี Chanel นะคะ มี MAC แล้วก็แบบ Urban Decay บ้างนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็แบบอยู่ที่หอ ส่วนอันนี้นะคะก็จะมีแบบพวกอะไรเป็นแท่งๆที่แบบมันตั้งตรงๆไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Melted นะคะ ที่เพิ่งได้มา อันนี้ของ Too Faced นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีแบบ crayon นะคะ ที่แบบ ซื้อมานะคะ ของแบบของ Revlon นะคะ แล้วก็มี NYX นะคะ NYX ที่แบบ NYX แล้วก็ Collection นะคะ ที่แบบมันจะคล้ายๆกันอย่างเงี้ยเนอะ แล้วก็มีแบบอะไรที่แบบเป็นสัพเพเหระนะคะ จะเป็น E2D อันนี้ก็เป็น NYX เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีแบบ Bourjois นะคะ แล้วก็มีชูอุอิมุระนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบลิปแท่งๆของ NYX นะคะ แล้วก็เลื่อนมาเป็นฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของที่แบบเป็น drugstore นะคะ รวมของ E2D ด้วย แกมก็ที่จริงแกมเรียงนะคะ เรียงยี่ห้อก็คืออันนี้ก็จะเป็นแบบ CoverGirl อันนี้ก็จะเป็น Maybelline นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Maybelline แล้วก็มี E2D นะคะ แล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไร Wet and Wild มาแท่งหนึ่งนะคะ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็น Revlon ทั้งหมดนะคะ นี่ก็คือวิธีการที่การเรียง แล้วซื้อกล่องอันนี้มานะคะเขาก็จะมีที่อย่างเงี้ย insert ให้นะคะ ว่าแบบเราสามารถกั้นเองได้ แกมก็แล้วแต่อารมณ์แกมนะคะ ว่าแกมแบบจะจัดยังไงเนาะ หมดแล้วสำหรับmakeup collection ของแกมนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบ makeup collection ของแกมเนาะ แกมก็คงแบบ พยายามที่จะรักษา เขาเรียกว่าอะไรอะให้มันแบบเท่านี้ไม่ให้มันเยอะไปกว่านี้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็พยายามเร่งแบบ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เนี่ยไอ้สองดอเนี้ยแกมพยายามเอ้ยข้างบนเนี้ยค่ะสองอันแกมพยายามที่จะเอาของมาใส่แล้วก็พยายามแบบเร่งใช้ของให้ครบนะคะ ปกตินะคะแกมก็ไม่ใช่คนที่จะแบบนั่งจัดของอะไรนะคะ แต่นี่คือเป็นสิ่งเดียวนะคะ เป็นมุมเดียวในบ้านแกมนะคะ ที่แกมมีความเป็นระเบียบมากที่สุด เพราะว่าจัดการแบบเรียงอะไรทุกอย่างแบบให้มันเข้าที่เข้าทางนะคะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe กันได้นะคะ วันนี้แกมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย